อะไร อะไร
เฮ้ย
นี่
ทำไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย ปล่อยด้วยเฮ้ย ตื่นใจตื่นใจคุณเป็นไรปะ
โอ๊ยคุณกระเป๋า
เฮ้ย
ฉันคุณ
หยุดนะ
โดนจับไปคราวก่อนอะยังไม่เข็ดอีกใช่ไหมไม่เคยคิดจะทำมาหากินเลยใช่ไหมเนี่ยคนเขาเดือดร้อนทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วมัวแต่เอาเปรียบคนอื่นเขาอยู่นั่นแหละ นี่มันในวัดในวานั้นคิดจะทำอะไรชั่วๆคนอย่างคุณอะตายไปไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่นอน เพียง
แช่งจบยังเนี่ย จะได้โทรแจ้งตำรวจ
นี่คุณยังไม่ได้โทรแจ้งตำรวจเหรอ คุณนี่มันตัวซวยจริงๆเลยนะ
คำก็ตัวซวยสองคำก็ตัวซวย ไหนดูหน่อย
โอ๊ยคุณมันแสบ
แผลเล็กแค่นี้ร้องซะดังเลย เอา
ไม่เป็นไรอะแผลฉันเล็กนิดเดียว
มานี้
คุณจะทำอะไรคุณไม่ได้ยินที่ฉันบอกเหรอว่าไม่ต้อง
แป๊บเดียวดูหน่อย
โอ๊ยมันแสบมันแสบ
นิดเดียว
พอแล้ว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 
ผมไม่รู้หรอกนะว่าทำไมคุณถึงต้องหลบหน้าผม ทั้งนั้นที่ผมก็ไม่ได้ทำความผิดอะไรซะหน่อย นี่เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เรายังเป็นเพื่อนอยู่ได้หรอ
ได้สิ ผมเป็นคนบอกคุณเองนะว่าคุณเป็นเพื่อนคนเดียวของผมที่นี่
แต่ฉันไม่พร้อม ทุกครั้งที่ฉันเห็นหน้าคุณ เรื่องร้ายๆมันก็กลับเข้ามาในสมองฉันอีกรอบ ฉันลืมไม่ได้หรอกนะคะว่าอาฉันอะทำอะไรกับครอบครัวคุณเอาไว้
ผมเข้าใจ แต่คนที่ควรโกรธเป็นผมไม่ใช่เหรอ แล้วผมก็ยกโทษให้คุณแล้วไง คุณก็ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องรู้สึกอะไรแล้ว เราเลิกเป็นเพื่อนกันแล้วพ่อผมจะฟื้นกลับมาไหม
คุณไม่รู้สึกแต่ฉันรู้สึก ยิ่งคุณดีกับฉันมากแค่ไหน ฉันก็ยิ่งรู้สึกแย่มากแค่นั้น โลกใบนี้มันกว้างค่ะ คุณจะยังเจอเพื่อนที่ดีกว่าฉันอีกเยอะ คุณกลับไปเถอะค่ะ คุณไม่กลับงั้นฉันกลับเอง
ยังคงคิดถึง แค่เธอ ต่อให้ดวงตะวันลาลับไป อีกกี่ครั้งก็เหมือนเดิมทำใจไม่ไหว